สวัสดีครับผมหมอ The Cupid Clinic นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเย็บอินเตอร์โดมนะครับ ที่นิยมทำกันในแพร่หลายในการเสริมจมูกทำให้ปลายจมูกเรียวเล็กมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูว่า ในการเย็บอินเตอร์โดมนั้นเราจะเย็บส่วนบริเวณไหนนะครับ จากรูปนะครับเราก็จะเห็นส่วนที่เป็นองค์ประกอบของจมูกนะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นกระดูกของจมูกนะครับ ส่วนที่สองคือส่วนที่เป็นของกระดูกอ่อน ส่วนแรกหรือว่าส่วนบนของจมูกนะครับ ส่วนที่สามส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนส่วนปลายนะครับ การเย็บอินเตอร์โดมนั้นเราก็เย็บส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนส่วนปลายนะครับ คือส่วนนี้ส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่ากระดูกอ่อนปีกนกนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของปีกนก อันนี้ส่วนที่เป็นด้านนอกนะครับ อันนี้ส่วนที่เป็นด้านบน อันนี้ส่วนที่เป็นด้านใน ที่รวมกันเป็นส่วนที่เป็นผนังกั้นจมูกนะครับ การเย็บอินเตอร์โดมนั้นนั้นนะครับ เราจะเย็บส่วนที่เป็นกระดูกอ่อน ส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนปีกนกส่วนนี้นะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนปีกนก การเย็บอินเตอร์โดมก็เป็นการเย็บส่วนบนนะครับ อันนี้ การเย็บปลายส่วนกระดูกปีกนกเข้าด้วยกันนะครับ การเย็บอินเตอร์โดมได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ที่ทำให้ปลายจมูกพุ่งมากขึ้นเรียวเล็กมากขึ้นพิจารณาจากส่วนไหนนะครับ ก็ต้องพิจารณาจากส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนปีกนกนะครับ ถ้ากระดูกอ่อนปีกนกแยกกันอยู่นะครับ ก็จะมีช่องว่างส่วนนี้ ส่วนที่เป็นส่วนปลายก็จะมีช่องว่างกันอยู่ เราสามารถที่จะเย็บอินเตอร์โดมเข้าด้วยกัน เพื่อให้ปลายจมูกเล็กมากขึ้นเรียวปลายจมูกเรียวมากขึ้นนะครับ แต่ถ้า กระดูกอ่อนปีกนกชิดกันอยู่แล้วนะครับ ชิดกันอยู่แล้ว เราไปเย็บอินเตอร์โดมมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราทำการเสริมจมูกโดยมีการเย็บอินเตอร์โดมนั้น เราก็ต้องทราบก่อนนะครับว่าจมูกของเรานั้น กระดูกอ่อนปีกนกนั้นแยกกันอยู่หรือเปล่า โดยการสอบถามคุณหมอที่ทำการเสริมจมูกนะครับ ว่าเราสามารถเย็บอินเตอร์โดมด้วยหรือไม่ ถ้าคุณหมอบอกว่าเราสามารถที่จะ เย็บอินเตอร์โดมได้ โดยสาเหตุเกิดจาก กระดูกอ่อนปีกนกนั้นเราแยกกันอยู่ เราก็สามารถเย็บอินเตอร์โดมแล้วก็ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ปลายจมูกพุ่งมากขึ้นหรือว่าเรียวเล็กมากขึ้นได้นะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ